สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องกล่องไม่มีสัญญาณ จานดาวเทียมไม่มีสัญญาณนะฮะ เราแก้ไขเบื้องต้น ดูก่อนนะฮะ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าเปิดมาแล้วเจอแบบนี้ไม่มีสัญญาณนะฮะ ให้ลูกค้านะครับ ดึงปลั๊กไฟออกนะฮะ อย่าให้ทีวีดับนะฮะ แล้วเสียบใหม่นะครับ อย่าให้ทีวีดับนะฮะ ดึง ไฟติดโลโก้ขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะ ไม่มีสัญญาณเหมือนเดิมไหม ดับสนิท ไม่มีอาการเกิดขึ้น ลองเอารีโมทมากดดูนะฮะ เปลี่ยนช่องดู เปลี่ยนช่องดู สามสาม สามสามขึ้นตรงนี้เห็นไหม ไฟกล่องติดปกติ ขึ้นไม่มีสัญญาณ พอขึ้นไม่มีสัญญาณเนี่ย เรามากดนะฮะ info ตรงหัวรีโมทนะฮะ จะมีคำว่า info อยู่ อยู่ข้างบนนะฮะ กด info ดูว่า ความแรงสัญญาณ ยี่สิบสอง คุณภาพศูนย์ คุณภาพศูนย์แบบนี้ เรียกกันว่า สัญญาณจานไม่เข้ากล่องนะฮะ สัญญาณจานไม่เข้ากล่อง ลองมาขยับดูว่าสายนำสัญญาณเนี่ย มันหลวมหรือเปล่า ตรงแจ็คผนังบ้านเราหรือว่าสายมีปัญหาหรือเปล่า ลองมาขยับดูนะฮะ พอขยับดูแล้วอะไรแน่นดี คือเคสนี้นะฮะ เป็นเคสที่ อุปกรณ์ภายนอกชำรุดนะฮะ อุปกรณ์ภายนอกชำรุด อย่างเช่น หัวจานเสีย ฝาครอบ แอล เอ็น บี แตกนะฮะ ฝาครอบ แอล เอ็น บี แตก อย่างนี้ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกนะฮะ ถ้าหน้างานอยู่สูงก็แนะนำให้เรียกช่างนะฮะ แต่ถ้าลูกค้า ขึ้นไปถึงหน้าจานเองได้ก็สามารถเปลี่ยน แอล เอ็น บี เองได้นะฮะ แต่กรณีจานมีสัญญาณนะฮะ กรณีจานมีสัญญาณ ความแรงสัญญาณจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ คุณภาพสัญญาณจะเป็นสีเขียว ครับผม อันนี้อาการเบื้องต้น อาการเบื้องต้นการเช็คคำว่าไม่มีสัญญาณ ให้กดรีโมทนะครับ กดที่ info นะฮะ
ก็จะต้องเป็นของเต็มวิชาก็เร็ว
กด info ครับ
ชุดรับฟรีทันที กาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดหลินจือ เพิ่มอีก แปดถุง สี่สิบ ซอง ยังไม่หมด รับเพิ่มกาต้มน้ำไร้สายสแตนเลสความจุ
สัญญาณ
หนึ่งจุดแปด ลิตร ฟรีไปอีกหนึ่งเครื่อง
ความแรงสัญญาณ
คุ้มสุดคุ้มจำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อไม่เกินคนละ สองชุดด่วน